รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการปริศนาพยากรณ์ค่ะรายการที่เราเชื่อว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าแล้วการทายโชคชะตาไม่จำเป็นต้องเห็นตัวด้วยแล้ววันนี้สิ่งที่เราได้เห็นอยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะนั่นก็คือวันเดือนปีเวลาเกิดเวลาตกฟากของปรัชนีปริศนามาพร้อมแล้วได้รู้ก่อนใครแอบดูนิดนึง อู้ใครกันล่ะทีนี้ไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนี้ไปเข้าระบบ
ปริศนาพยากรณ์วันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาทั้งคำทำนายทั้งปรัศนี
ซึ่งปรัชนีปริศนาของเราในวันนี้นะคะ เป็นผู้ชายค่ะเอาเกิดประเทศไทย
ดวงชะตาของปรัศนีคนนี้จะเป็นอย่างไรจะโดดเด่นไม่ธรรมดาสักแค่ไหนรับชมไปพร้อมกันครับ การทำนายโชคชะตาแบบไม่เห็นหน้าวันนี้ด้วยคำทำนายที่แม้แต่เจ้าตัวยังเซอร์ไพรส์
เพราะฉะนั้นดาวราหูในดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นมหาอุด ยากมากนะสิบแปดปีจริงๆจะเป็นมหาอุดครั้งหนึ่งใครดาวดวงนี้เด่นในดวงชะตาบุคคลผู้นั้นเป็นบุคคลแจ้งโลกรู้โลกรู้รอบและเป็นคนที่มีกำลังที่จะนำพาไปสู่ความรุ่งโรจน์และความสำเร็จ
พี่อะเข้าใจว่ามหาจักรเนี่ยต้องสูงกว่า
อันนี้สุดกว่ามหาอุด
สุดกว่าอีกอะ
อังคารเล็งราหูเนี่ยดาวคู่นี้ก็เป็นคู่ธาตุลมไม่รู้ว่าคุณเคยถูกไฟไหม้บ้านไหมนี่อยากรู้จริงคือคือไอ้ไฟไหม้บ้านหรือเกิดอุบัติเหตุทางเพลิง
หนูไฟไหม้ครั้งยิ่งใหญ่ ตรงบ้านเกิดคือไหม้หมดเลย
จะชัดเจนและคมคายขนาดไหนรับชมพร้อมกันวันนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับปรัสนีคนนี้ขวัญใจของแม่ยกเพียงแค่เขายิ้มแม่ยกก็ใจละลายพร้อมจะพลีทั้งใจทั้งเงินให้เลยล่ะครับ
ต้องพร้อมเพรียบเรียบร้อย อีกทั้งสำอ้อย อ่อนอ่อน
ด้วยเสียงที่หวานไพเราะจับใจและท่าทางการร่ายรำที่อ่อนช้อยทำให้เอชยาได้รับพวงมาลัยเงินจากแม่ยกมากถึงหลักแสนบาทภายในไม่กี่ชั่วโมง นอกจากความสามารถในการร้องลิเกแล้วเขาคนนี้ยังสามารถร้องเพลงเป็นพิธีกรหรือนักแสดงได้อีกด้วยแหละครับเรียกว่าความสามารถมากล้นไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับ
มาทำนาย ดวงชะตากับปริศนา พยากรณ์
แต่ในวันนี้ปริศนาพยากรณ์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับดาวค้างฟ้าแห่งวงการลิเกมากขึ้นด้วยคำทำนายที่แม้แต่เจ้าตัวยังเซอร์ไพรส์
ปกติพี่เอดูดวงบ่อยไหมคะ
พี่ไม่ค่อยได้ดู
อ๋อ
เพราะว่าด้วยอาชีพการงาน
อืม
ด้วยเนื้องานของเราแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่อยากดูนะครับอยากดูมันไม่มีมันไม่มีเวลามากกว่า
ค่ะ อ๋อคิวแน่น
แน่น
เคยดูกับหมอลักษณ์ไหมคะ
เคยเจอพี่ลักษณ์เนี่ยนะเจอมาตอนที่แกหาพี่ไปเล่นลิเก
อ๋อ
หลายปีดีดักเลยฮะ
แต่ไม่เคยนั่งเปิดดวงกันจริงจังใช่ไหม
เอาว่า ไม่เคยเรียกว่าชาติที่แล้วดีกว่าเจอกับพี่ลักษณ์มา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันถึงหลักความมหัศจรรย์ของโหราศาสตร์ไทยพี่เอพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ทางด้านนี้ก็พอออกไม่ได้นะคะ <laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญอาจารย์ลักษณ์ได้เลยค่ะ
ดวงชะตาที่เห็นตามวันเดือนปีเวลาเกิดคำนวณดวงทางโหราศาสตร์แล้วจะต้องมีบทสรุปเป็นคำพยากรณ์ว่างี้ครับดวงชะตานี้ มั่นคง ชัดเจนไม่มีใครแทนได้ฟันธง นี่เราขึ้นนี้เลยดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวพระเคราะห์วงนอกไกลจากโลกและดวงอาทิตย์มากวงรอบที่โคจรรอบพระอาทิตย์รอบหนึ่งเนี่ยสามสิบปี มันจึงแปลว่าคนประเภทนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงคุณรักใครคุณรักทั้งชีวิตเกลียดใครก็เข้ากระดูกดำนะหรือไม่เอาก็คือไม่เอานี่คือความหมายไงเพราะฉะนั้นโลกของชีวิตของคุณในความเป็นคนที่มาเฉิดฉาย นะเปิดประกายออกมาแล้วเนี่ยคุณจะเป็นไงผมไม่รู้แต่จิตลึกๆลากจิตต้องเป็นแบบนี้ตามดวงในดวงชะตาเมื่อผูกดวงแล้วเนี่ยเลขเจ็ดดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนอริเรียกว่าตนุอริ ตนุอริแปลว่าเป็นคนกวนทีนนะครับเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะลากลึกเนี่ยต้องเป็นคนไม่เอาไม่ยอมไม่ได้นะแต่เป็นงี้ครับไปอยู่ในเรือนพุธ แล้วพุธดันมาโยกหน้าแปลว่าคุณกับคนใกล้ตัวกลายเป็นคนน่ารักให้ความสุขกับคนได้หมด ลัคนาจุดเกิดคุณเนี่ยเกิดในเรือนกาลีครับเพราะคุณเกิดวันพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่เกิดกาลีหมอดูเขาจะยัดเยียดเลยข้อที่หนึ่งขี้โลภในวัยเด็กข้อที่สองเคยเกิดอุบัติเหตุข้อที่สามเหมือนชีวิตคุณมันเจออะไรก็ไม่รู้ไอ้เรื่องนี้เป็นความลับนะ คุณจะรู้ของคุณคนเดียวคุณไม่รู้เกิดมาแล้วมันเกิดอะไรในบ้านในครอบครัวหรือมันเกิดอะไรเกิดขึ้นที่เป็นแรงกดดันนะบีบกระแทกกระทั้นให้คุณจึงต้องตุ้มขึ้นมาแล้วคุณก็เลยมีพลังที่เรียกว่าอิมพาวถูกใช้เพราะปกติคนเนี่ยมันจะมันจะตุ้มเนี่ยมันจะต้องมันไม่ปกติอ่ะมันจะต้องมันจะต้องถูกบีบ มันจะต้องเจอเรื่องเลวร้ายเช่นในปีที่คุณเกิดแล้วคุณโตโตมาคุณไม่รู้ว่าครอบครัวคุณวินาศสันตโลเรื่องอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่ถูกกระทำเป็นแรงผลักดันและขับเคลื่อนอันเนี้ยมันอยู่ในพื้นชะตาของคุณเท่านี้แหละครับเบื้องต้นทายไว้เป็นเบื้องต้นเท่านี้ครับ
สรุปคำพยากรณ์พื้นดวงของพี่เอชยาเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงรักใครก็รักทั้งชีวิตแต่ถ้าเกลียดใครก็เกลียดเข้ากระดูกดำและยังเป็นคนไม่ค่อยยอมคนแต่จะน่ารักกับคนใกล้ตัว
เอาพูดจริงๆนะว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่ากลัวมากที่สุด
ค่ะ <laughs>
พี่เนี่ยนะสองจิตสองใจพี่บอกจริงๆนะว่า
จะมาดีไหมเนาะเออ
จะมาดีไหมเนาะแล้วพี่เป็นดั่งคำทำนายของเขาเลยว่าพี่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงพี่อ่ะอยู่ที่ไหนพี่มีความสุขตรงไหนพี่จะอยู่ตรงนั้น
ค่ะพี่เอ อืม เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย
ถูกครับ
ค่ะ
เขาเป๊ะมากเลยนะ
นะเปิดมาข้อแรกคือนี่คือพื้นดวงพี่เป็นคนอย่างนี้เลยอ่ะ
แก เขา ฉันไม่ได้หนาวแอร์หรอกนี่เธอดูเธอดูจริงๆ
<laughs> อุ้ยขนลุกจริง อ๋อพี่ขนลุกจริง
เพราะว่าเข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 าทำนายมาเนี่ยนะครับ
โอ้ ค่ะ
พี่เป็นคนที่ลึกๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ยอม
อ๋อ
แต่ในการที่ไม่ยอมแล้วแย้งกับเนื้องานเนี่ยจะทำอย่างไรพี่ไม่ไม่หักหานน้ำใจทุกคน
อืม
มันกลายเป็นมุกอย่างที่เขาบอก
อ๋อ
และจะสังเกตได้ว่าพี่พี่พี่ไปออกรายการทีวีเนี่ยบางทีพี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เหมือนแบบพี่จะทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเออ
ทีเล่นทีจริงใช่ครับเพื่อไม่ให้เขาเสียหน้าด้วยแล้วก็ไม่ให้ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็คือรักษาน้ำใจด้วยเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริงๆครับ
เออ
แค่เปิดมาคำทำนายแรกก็ขนลุกแล้ว ช่วงหน้าจะยิ่งแม่นขนาดไหน
แล้วคุณเกิดวันพฤหัสบดีขอให้จิตตั้งว่าอยากเห็นเงินอยากได้เงินอยากได้จับเงินเดี๋ยวเงินทองก็ไหลมาเทมาไหลมาเทมาคนหนึ่งคนเขาทำเรื่องหนึ่งได้เท่านี้แต่คุณทำเรื่องหนึ่งได้เท่านี้มันต่างกันบุญวาสนาแข่งเรือแข่งพายพอแข่งได้ถ้าแข่งบุญกันหมดสิทธิ์ของคุณยิ่งใหญ่ใครจะแข่งเรื่องนี้ได้
ถูกว่าจ้างงานเนี่ยครับตั้งแต่เป็นชยามาเนี่ย
ค่ะ
คืนหนึ่งอ่ะสองแสนห้า
โอ้โห
สองแสนห้าแล้วพี่เล่นแบบเนี้ยทั้งปีไม่มีวันหยุด
ห้ามพลาดครับ